สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดแกงจืด ผักกาดดองหมูเด้งกับครูอ้วนค่ะตามมาค่ะตามมาตามมาเอามาดูนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งแกงจืดเนาะแกงจืดก็เฮ็ดง่ายๆแกงจืดหมูเด้งผักกาดดองอ้าวเราก็เฮ็ดหมูเด้งไว้เนาะเฮ็ดหมูเด้งไว้อันนี้ครูอ้วนสิบ่เว้าเรื่องการเฮ็ดนะสิเว้าเรื่องขั้นตอนการเฮ็ดเลย ซึ่งมันสำเร็จแล้วล่ะในหม้อมันแล้วแล้วแต่ว่าครูอ้วนอยากมาเว้าสู่ฟังซื่อๆแกงจืดก็เป็นเบิดทุกคนนั่นล่ะบ่มีพูดแกงจืดบ่เป็นดอกต้มจืดบ่เป็นดอกเนาะอันดับแรกเราก็ต้มน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็เอาผักกาดดองลงต้มซะก่อนต้ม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 ให้มันเปื่อยๆจักหน่อยสุกๆก่อน แล้วเราก็เอาหมูเด้งลงเพราะว่าหมูเด้งนี่เราบ่ต้องการให้มันเปื่อยเนาะต้องการให้แค่มันสุกเท่านั้นเราก็ปั้นๆๆหมูเด้งลงใส่ค่ะ เครื่องปรุงเราก็ปรุงเรียบร้อยบ่มีหยังหลายดอกเครื่องปรุงก็ได้ก็สิมีพวกไอ้กระเทียมเจียวนะคะ เจียวกระเทียมหอมๆใส่แล้วก็อ่ารสดีเหยาะน้ำปลาบ่ต้องใส่นะคะ ใส่เกลือเหยาะนิดหนึ่งชูรสเหยาะนิดหนึ่งน้ำตาลนิดเดียวนะคะสักจักช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มไปต้มไปต้มให้มันสุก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 นะคะ สุกแล้วบาดสุดท้ายเฮ็ดจั่งใดรู้บ่เอาผักหอมโรยหอมผักชีโรยนี่เรียบร้อยแล้วเด้นี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟตักใส่ถ้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้นี่ นี่คือแกงจืด หมูเด้ง ผักกาดดอง เรียบร้อยแซ่บหลาย หอมหลาย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ โอเค ไปเสิร์ฟได้เลย มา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 ใครสิกินน้ำครูอ้วนมาเด้อมาเด้ออืมแล้วล่ะค่ะต้มจืดหมูเด้งมามาตามมาค่ะ ตามครูอ้วนมา ตามครูอ้วนมา